สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเยี่ยมชมฟาร์มควายงามนะครับผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ผม นายอุดมศิลป์อามาตย์สมบัติครับชื่อเล่นชื่อโอเล่ครับอยู่บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลบ้านฝางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ ทุ่งเศรษฐีฟาร์มควายงามกระนวนครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับพี่
081-038-9880 ครับ
พี่เลี้ยงมาจากปีครับนี่เลี้ยงควาย
ควายนี่เลี้ยง4 ปีครับ
4 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีควายหลายอยู่ในคอก
ตอนนี้เหลืออยู่8 ตัว9 ตัวมือเศร้านี่ออกมือขึ้นนี่ตัวหนึ่งตัวน้อย ไอ้ตัวผู้
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งควายงามข้างในกัน
<laughs> น้องเงินดี ลูกเงินอุทัย
เป็น
13 เดือนสูง134
โอ้กำลังปั้นเนื้อปั้นตัว
ครับ
เป็นควายสาวน้อยนะครับ13 เดือน ลูกสาวเงินอุทัยบ่เห
ครับ มารู้ไหม
เบิ่งพันธุกรรมนะครับของเงินอุทัย นะครับโอ้โครงสร้างไงพี่เนาะแม่เพิ่นใส่ได้พี่
แม่เพิ่นนี่สายอีสานนี่ละ
โอ้ขาบางไงพี่น้องครับ อันนี้กำลังจะปั้นลงสนามนะครับในวัย13 เดือนสูง134แล้วติพี่
ปีครับตัวนี้ก็ กิน JT สมาร์ทไป ได้ขวดหนึ่งแล้วครับ
อ๋อก็คือทางฟาร์มของพี่โอเล่ก็ใส่ของอาหารเสริมเจที่สมาร์ทบัฟเป็น
หลังจากใส่ไปแล้วก็ ปกติอายุเดือนละเซนตัวนี้ขึ้นเดือนละ2 เซน
เห็นผลชัดเจนเลย
แม้มันขึ้นเดือนละ2 เซนที่ความสูง
ครับ
เนี่ยผมยังเงินอยู่
<laughs> แล้วการกินที่ไหนพี่ผสมยัง
การกินกับ ผสมอาหารครับผสมอาหารแล้วเขาก็เอาน้ำใส่อยังน้อยให้มันเปียก พอบ่ให้มันไงบ่ให้ไงถิ่ม อาหาร2 กิโล เอาเจทีใส่2 ซ้อน
ครับ
2 ซ้อนแถมดิบ่น2 ซ้อนแกงบ้านเขา2 ซ้อนในกระปุกนะ
ครับ หลังจากใส่ ต่อเนื่องมากอะเห็นผลชัดเจน
ครับกินมือละ4
ซึ่ง
ซ้อน
ครับ
เศร้า2แรง2มันไปซอยในระบบการย่อย ให้มันสมบูรณ์ แล้วก็ย่อยได้เร็วย่อยได้ละเอียดย่อยได้หลาย
ครับ
เฮ็ดให้มัน ใส่อาหารคุ้มค่า
ครับผม
ถ้าเขาบ่ใส่เนี่ยเขากินเข้าไปมันอาจจะได้อยู่ 70% อาหาร
ครับ
แล้วมันก็จะถ่ายออก แต่ว่าถ้าเขาใส่เข้าไปแล้วนี่อาจจะ 90%
ครับนี่คือรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับกับน้องเงินดี
ครับ
นะครับลูกสาวป๋าเงินอุทัยนะครับหลังจากที่ใส่แล้วความสูงซัดขึ้นซัดขึ้นนะครับ
เงินอุทัย
อีก2 เดือนนะครับเปิดฤดูกาลน่าจะทันนะครับผมเพราะว่าร่างกายโครงสร้างเนี่ย มาดีซะเหลือเกินสำหรับน้องเงินดีนะครับรอติดตามกันในสนามนะครับผมโอ้เห็นหัวอาหารมา
ครับ
แล้ว <laughs> ทานแล้ว <laughs> นี่ครับคือสูตรอาหารที่ว่าพี่โอเล่นะครับได้ให้ น้องเงินดีมีอย่างกับพี่เมื่อกี้
มีกากถั่วเหลืองครึ่งกิโลแล้วก็อาหารเม็ด1 กิโล JT 2 ช้อน
คือผสมเข้ากันเลย
ครับแล้วเอาน้ำใส่จักแก้วหนึ่ง
นะครับคลุกเข้าให้เขาแล้วก็ให้น้องเขากินเลย
ครับมันยังบ่แค้น
กินดีนะพี่
กินดีครับเท ไปเลย
นี่ครับใส่ต่อเนื่องนะครับใส่มาต่อเนื่องกระปุกหนึ่งเห็นผลแล้วนะครับน้องเงินดีครับมีการพัฒนาการนะครับในการเจริญเติบโตนะพี่เนาะ
ครับ
ในการกินอาหารกินยา
ครับ
นะครับดีขึ้น
ดีครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ